หน่วยงานขนเงินรับผู้ชาย2หญิง1อยู่แถวเส้นถนนวิภาวดีนะฮะก็มีบ้านพักให้ฟรี4เดือนใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็สามารถเบิกค่าเดินทางคืนได้นะฮะแล้วก็ มีเงินเบิกฉุกเฉินนะฮะ 1,000 บาท4งวดนะฮะอบรมแค่4วันแล้วก็เริ่มงานเลยนะฮะใครที่มีทพ7ทพ12มาแล้วนะครับหรือว่าเอกสารผ่านการอบรมนะฮะก็ไม่ต้องอบรมใหม่นะฮะปฐมนิเทศแล้วก็อบรมแค่วันเดียวนะฮะก็สามารถเริ่มงานได้เลยนะฮะเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับตอนนี้เปิดรับผู้ชายนะอายุตั้งแต่20ปีถึง50ปีส่วนผู้หญิงเปิดรับอายุตั้งแต่20ปีถึง45ปีนะฮะประจำหน่วยงานขนเงินอยู่แถวเส้นวิภาวดีนะฮะ ใครสนใจนะรีบ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของผมนะครับจิ้มลิงก์สมัครงานเข้ามาได้เลยนะฮะก็ลิงก์นั้นจะเชื่อมต่อกับทางไลน์นะฮะก็ผมก็จะให้แจ้งชื่อนามสกุลอายุน้ำหนักส่วนสูงวุฒิการศึกษาแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้ผมนะฮะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเขารับส่วนสูง155ขึ้นไปนะฮะส่วนผู้ชายรับส่วนสูง160ขึ้นไปนะฮะวุฒิการศึกษาป.6 ขึ้นไปก็ได้นะฮะแต่ว่าวุฒิป.6 เนี่ยต้องจบก่อนปี 2545 นะครับจึงจะสามารถสมัครได้นะฮะจึงจะสามารถขึ้นทะเบียนรักษาความปลอดภัยได้นะฮะเพราะว่า มันจะมีกฎหมายของ กฎหมายการรักษาความปลอดภัยแล้วก็กฎหมายแรงงานนะครับควบคุมอยู่นะฮะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะสนใจนะฮะก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ของผมได้เลยนะครับจะมีลิงก์สมัครงานแปะไว้นะฮะ ก็ แล้วก็ในเรื่องของคดีความนะครับใครที่มีคดีความลักทรัพย์พรากผู้เยาว์ฆ่าคนตายนะฮะแล้วก็ปลอมแปลงเอกสารทางบริษัทจะไม่ได้รับนะครับเนื่องจากขึ้นทะเบียนรักษาความปลอดภัยไม่ได้นะครับผมโอเคใครสนใจนะฮะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยเพราะว่ารับผู้ชายแค่2คนแล้วก็ผู้หญิงแค่1คนเท่านั้นนะฮะก็ถ้าใครที่ยังไม่สนใจหน่วยงานขนเงินนะฮะก็มีหน่วยงานอื่นๆให้ลงนะครับตามห้างโรงแรมคอนโดอาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้านะฮะแล้วก็ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็มีนะฮะ ก็รับ หน่วยงานที่เปิดรับผู้ชายเนี่ยมีหน่วยงานทั่วกรุงเทพสมุทรปราการเลยนะครับไม่ต่ำกว่า100หน่วยงานนะในส่วนของหน่วยงานที่เปิดรับผู้หญิงเนี่ยจะมีแค่3หน่วยงานนะครับตอนนี้นะที่เปิดรับก็จะมีหน่วยงานตามรถไฟฟ้าสายสีเหลืองรถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้วก็ตามคลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมินะฮะรีบๆเลยนะครับก่อนที่จะเต็มหน่วยงานขนเงินนะฮะรับผู้ชายแค่2คนผู้หญิง1คนนะฮะมีบ้านพักให้ฟรี4เดือนนะครับในห้องจะมีเบาะนอนมีหมอนมีพัดลมให้นะครับห้องพักรวมกันห้องละ 3-4 คนนะฮะก็ พอติดต่อเข้ามาทางไลน์แล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะนัดให้เข้ามาสมัครนะฮะสมัครเสร็จสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์เสร็จก็อบรม 4 วันนะครับอบรมเสร็จก็เริ่มงานได้เลยนะฮะสามารถเข้าบ้านพักของทางบริษัทได้ตั้งแต่วันที่เดินทางมาถึงนะฮะบริษัทเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา 8 โมงถึง 4 โมงเย็นนะฮะ8 โมงถึง 4 โมงเย็นอยู่ที่บางนากม.5 นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะส่ง location บริษัทให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดต่อเข้ามาอีกทีนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับที่กำลังตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะครับแล้วก็ผมรบกวนช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆและหน่วยงานใหม่ๆจากทางผมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Ta Sarawut สวัสดีครับ